ในแม่น้ำเล็กๆเนี่ย
แล้วมัน grow แบบ weed เลยเหรอ
มันเนื้อโกรเร็วมาก
โอ้
โอ้แต่
แล้วทีนี้
แล้วไม่มีตัวอะไรกินมันเหรอ
เออไม่
ไอ้นี่มันทำให้ ecosystem เสีย
เออ
มันไม่ใช่ธรรมชาติที่นี่
เหรอเหรอ
อ่าอ่า
ไปอ่ะ
มันโตเร็วมาก
เอาเหมือนปลาดุกไอ้ปลาช่อน
แล้วเรือเนี่ยขับรถไปปั๊บไอ้
เรือ
กระโดดใส่
ปลามันตื่นเต้นกระโดดใหญ่กระโดดเงี้ยแล้วมันกระโดดขึ้นมาใน
สิ
อ๋อเราเคย
เรือ
เออ
เห็น
แถวนี้หนาวนะฮะมันอยู่ไม่ได้
อ่า อ่า
ต้องอยู่เซาหน่อย
อ่า
ที่ไหนคะนี่ที่ไหน
แต่อย่าลองนะ <laughs> เดี๋ยวเต็มขึ้นมา
อาจจะเป็นอาจจะเป็นลุยเซียนาหรืออะไรนิวออร์ลีนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวข่าวบอกว่าจะกระโดด
อันนี้ก็มีปลากระโดดเหมือนกัน
อ่าฮะพวกพวก
อ่า แต่เขาบอกว่าแม้แม้แต่มันตื่นเต้นเนี่ยกระโดด
กระโดด
กระโดด
อ่ะพี่เล่าต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวคัมภีร์เดี๋ยวเปิดคัมภีร์ใหม่
เดี๋ยวเป็นหลักฐาน
เรื่อง
เดี๋ยวเป็นหลักฐาน
เรื่องงบประมาณรถไฟนะพี่มันความจริงมัน มีมาแล้วเนี่ยสิบกว่าปีแล้วความจริงต้องเริ่มเนี่ยดีแล้วล่ะ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงประเทศไหนประเทศไทยอะเหรอ
จะได้กระตุ้น ของเมืองไทย
ของเมืองไทยเอาเอาเงินมาจาก
เขาจะได้กระตุ้น
นี่
ไหน
เงียบไว้เงียบไว้
กระตุ้นเศรษฐกิจ
พี่เขาอัดเทปไว้
แต่นี่แต่นี่มีเทปนะพูดถูกๆหน่อย
เงิน เงินไม่มีปัญหาเขามาทำให้ ก็มาทำให้
กระตุ้นเศรษฐกิจ
ทำให้ฟรี
ทำไมฟรี ที่ผมเล่าเช้าเนี่ยว่า ประเทศจีนตอนนี้เขา ตอนนี้เขา มาเมืองไทย จะมาช่วยเมืองไทย ก็มาเช่าไอ้ ผลไม้สวนผลไม้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มต้น สถานที่